สวัสดีครับ ขณะนี้นะครับผมพาทุกท่านมาอยู่หน้างาน MOTOR EXPO 2024 แล้วครับ ภายในงานนี้จะมีรถเด่นรถสวย และมีรุ่นอะไรกันบ้าง ตามผมมาครับ ผมขอนำทุกท่านชมข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง เชิญครับ
ครับงาน Motor Expo ปีนี้นะครับ ปี 2024 นี้นะ MG เรามีไฮไลท์พิเศษก็คือ บูธเนี่ยคอนเซปต์ภายใต้ Empower the Future นะครับ มีไฮไลท์รถยนต์ 2 รุ่นด้วยกันอยู่ที่ข้างหลังผมนะครับ คือ IM6 แล้วก็ตัว Cyberster สีพิเศษนะครับ ตัว IM6 ก็ถือว่าเป็นรถที่เป็นอัจฉริยะนะครับ เราเรียกว่า Intelligent eSUV นะครับ ซึ่งเรียกว่าออกแบบเนี่ยมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเน้นความสวยงามนะครับคงความรถสปอร์ตนะครับ หลังคาลาดนะครับ ให้ความรู้สึกสปอร์ต แล้วก็มีความโดดเด่นกันเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ แรงบิดเนี่ย 800 นิวตันเมตร แรงม้าเนี่ยมากกว่า 780 แรงม้านะครับ อัตราเร่ง0ถึง100เนี่ย เรียกว่า 3.48 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ โมเดลนี้ก็มีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของระบบขับเคลื่อน เป็นแบบ 4 ล้อ หมายถึงว่าวงเลี้ยวนะครับแบบ4ล้อก็จะทำให้วงเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างแคบมากนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีNight Vision ซึ่งจะทำให้เรียกว่ามองเห็นทัศนวิสัยเนี่ยในการขับขี่ในตอนกลางคืน แม้จะขณะฝนตกก็จะมองเห็นได้ชัดจากจอที่มีอยู่นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีระบบชาร์จเป็นแบบ 800 โวลต์นะครับ เรียกว่า จาก 10 ถึง 80%เนี่ยในเวลา 18 นาทีนะครับ ก็เรียกว่าเป็นรถที่ให้แรงม้าแล้วก็มีสมรรถนะสูง รวมถึงระบบแบตเตอรี่ แล้วก็รวมถึงระบบชาร์จเนี่ยที่ค่อนข้างเร็วนะครับ ตัวนี้จะมีกำหนดเปิดตัวนะครับในช่วง ครึ่งปี แรกในปีหน้านี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับตัวอีกรุ่นหนึ่งก็คือตัว Cyberster สีพิเศษของเรานะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ต roadster นะครับ ออกแบบภายใต้แนวคิดของตัวความเป็นรถสปอร์ตของ MG นะครับ โดยเฉพาะนำ inspiration จาก MGB มานะครับ ตัวนี้เป็นสีพิเศษสีเบจกับหลังคาแดงนะครับ สมรรถนะยังเหมือนเดิมนะครับ0ถึง100เนี่ยเพียง 3 วินาทีนะครับ แบตเตอรี่ก็ยังเป็นเรียกว่า ให้สมรรถนะที่การใช้งานเนี่ยมากกว่า 500 กิโลเมตร นะครับนอกจากนี้นะครับเรายังมีพิเศษในบูธ MG ก็คือเราเรียกว่าNew Year Super Deal นะครับเรามีแคมเปญพิเศษในดอกเบี้ยเริ่มต้นเนี่ยที่ 0%นะครับนาน 5 ปีนะครับพร้อมรับประกันนาน 3 ปี แล้วก็มีข้อเสนอพิเศษนะครับผ่อนสูงสุดเนี่ยนะครับเรียกว่า 5,000 บาทในเวลาแค่ 20 เดือน อันนี้เป็นการช่วยผ่อนนะครับแคมเปญช่วยผ่อน ก็ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายนถึงที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับที่งาน Motor Expo นี้รวมถึงที่โชว์รูมรถยนต์ MG ทั่วประเทศนะครับ
Highlight of Nissan booth.
Yeah, today we bring a Nissan Serena in our booth. So this is our highlight in our booth. So this vehicle is very suitable for Thai family to accommodate for the 7 passengers and also 13 different type of the seat. So please come to our booth and try to test drive our vehicle. So that's the main highlight. So thank you very much and ขอบคุณครับ
โทชิฮิโร่ ฟูจิคิยังได้กล่าวอีกว่าประเทศไทยนับว่าเป็นตลาดสำคัญของนิสสันในภูมิภาคอาเซียน การเปิดตัวนิสสันเซเรนาใหม่ในวันนี้ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของนิสสันที่มีต่อประเทศไทย และพร้อมที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของลูกค้า ด้วยประสบการณ์ในการเดินทางที่น่าตื่นเต้น และประทับใจนิสสันเซเรนาใหม่มีจุดเด่นในเรื่องห้องโดยสารที่กว้างขวาง สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นิสสันจึงเชื่อมั่นว่านิสสันเซเรนาใหม่พร้อมที่จะสร้างประสบการณ์การเดินทางที่สนุกสนาน น่าประทับใจในทุกเส้นทาง และช่วยให้ทุกคนได้ใช้เวลาอย่างมีค่า และมีความสุขกับครอบครัวและเพื่อนฝูง การเปิดตัวนิสสันเซเรนาใหม่เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ทางธุรกิจที่นิสสันจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างต่อเนื่องในประเทศไทยตลอดระยะเวลา 3 ปีข้างหน้า ทั้งนี้นิสสันตระหนักดีว่าคนไทยให้ความสำคัญกับการใช้เวลากับครอบครัวและเพื่อนฝูง จึงทำให้ตลาดมีความต้องการรถยนต์อเนกประสงค์ หรือ MPV เพิ่มขึ้นนิสสันเซเรนาใหม่ ซึ่งเป็นรถอเนกประสงค์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่น และได้รับความนิยมสูงในหลาย ๆ ประเทศ เนื่องจากเป็นรถที่นั่งสบาย มากประโยชน์ใช้สอย และใช้งานได้จริง จึงสามารถตอบโจทย์ความต้องการนี้ได้เป็นอย่างดี นอกจากการเปิดตัวนิสสันเซเรนาใหม่แล้ว ในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งนี้ นิสสันยังคงนำรถยนต์รุ่นหลักมาโชว์ในงานได้แก่นิสสันคิกส์ e-Power คันนี้ใช่เลยนิสสันนาวาร่าทน พร้อมลุยนิสสันอัลเมร่าแรงจริงจัดให้ และ Nissan Terra คันเดียวจบครบเกินคุ้ม นิสสันยังได้เตรียมโปรโมชั่นพิเศษ ที่จะทำให้ลูกค้าเป็นเจ้าของรถยนต์คุณภาพเยี่ยมได้ง่ายขึ้นกับแคมเปญ Say Yes ที่มีความหลากหลายสำหรับรถยนต์แต่ละรุ่น ให้ลูกค้าเลือกได้อย่างเหมาะสมกับความต้องการของตนเอง ตั้งแต่ดอกเบี้ยต่ำ 0%ไปจนถึงผ่อนนาน 96 เดือน ผู้ที่สนใจสามารถแวะมาเยี่ยมชมบูธนิสสันในงาน มหกรรมยานยนต์ได้ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2567 ที่ Impact เมืองทองธานี Mercedes-Benz ชวนเปิดประสบการณ์ Own Your Star สัมผัสยนตกรรม 7 รุ่นไฮไลท์ พร้อมโอกาสเป็นเจ้าของดวงดาวในงาน Motor Expo 2024 Mercedes-Benz ประเทศไทย เชิญชวนลูกค้าชาวไทยเป็นเจ้าของดวงดาวในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 Motor Expo 2024 พร้อมทะยานสู่โลกอนาคต ผ่านคอนเซปต์ Own Your Star ที่จะมอบดวงดาวบนท้องฟ้า พร้อมใบประกาศนียบัตร Star Certificate และพิกัดของดวงดาว ให้กับผู้ที่จองรถยนต์ Mercedes-Benz ภายในงาน 100 ท่านแรก โดยขนทัพยนตกรรมรุ่นใหม่มาจัดแสดงกว่า 7 รุ่น นำโดย G580 with EQ Technology G450D Mercedes Maybach EQS 680 SUV Mercedes Maybach S580e Premium E530e Executive V300D Executive Vito 119 CDI Tourer Pro และรุ่นอื่นๆ รวมกว่า 20 รุ่น โดยรถยนต์ทุกรุ่นมาพร้อมกับราคาและข้อเสนอเดียวกันทั้งประเทศ ไม่ว่าจะซื้อรถในงาน หรือซื้อที่ตัวแทนจำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2567 มิสเตอร์มาร์ติน ชเวง ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท Mercedes-Benz ประเทศไทยจำกัดกล่าวว่า นอกจากสัญลักษณ์ดาวสามแฉกที่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ ความเชี่ยวชาญ และความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยียานยนต์ที่ครอบคลุมทุกมิติแล้ว เราเปรียบยนตกรรมแต่ละรุ่นของ Mercedes-Benz เสมือนดวงดาวที่รอให้คุณมาครอบครองสำหรับงาน Motor Expo ในปีนี้ เราจึงมาพร้อมกับคอนเซปต์ Own Your Star เมื่อคุณเลือกเป็นเจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz นอกจากคุณจะได้เป็นเจ้าของรถยนต์ที่ใฝ่ฝันแล้ว เรายังได้มอบดวงดาวบนท้องฟ้าอีกหนึ่งดวง ที่สามารถตั้งชื่อดวงดาวได้เอง โดยเราได้นำเสนอยนตกรรมรุ่นใหม่กว่า 7 รุ่น เริ่มด้วย G-Class ทั้งรุ่นพลังงานไฟฟ้า EQ Technology และรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล Mercedes Maybach EQS SUV Mercedes Maybach S-Class E-Class รุ่น Executive Line V-Class Vito และรถยนต์รุ่นอื่น ๆ ที่ครอบคลุมทุก segment พร้อมรับข้อเสนอพิเศษที่ทุกคนรอคอยตลอดช่วงเวลาของการจัดงาน ทั้งที่งาน Motor Expo 2024 และที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ภายในบูธจัดแสดงรถยนต์ ลูกค้าสามารถทดลองใช้งานแอปพลิเคชัน Mercedes-Benz ในการสั่งการรถยนต์ที่จัดแสดงได้ อาทิเช่น การควบคุมรถยนต์จากระยะไกล การค้นหาตำแหน่งรถยนต์ ทั้งนี้บริการเสริม Digital Extra บนแอป Mercedes-Benz มีให้พร้อมกับรถยนต์ตั้งแต่แรกซื้อ และสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุด 36 เดือน โดยขึ้นอยู่กับรุ่นรถยนต์ อุปกรณ์ติดตั้งพิเศษที่เลือก ปีการผลิต และประเทศที่จำหน่าย Isuzu ยกขบวนยนตกรรมโชว์ขุมพลังดีเซลแห่งอนาคต ใหม่ 2.2 DDI Max Force The Force of Future พลังใหม่กำหนดโลก ครั้งแรกในงาน Motor Expo 2024 กลุ่มตรีเพชรโดย มิสเตอร์ทาคาชิ ฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดเปิดเผยว่า Isuzu ได้เปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลแห่งอนาคต ใหม่ Isuzu 2.2 DDI Max Force พลังใหม่กำหนดโลก ซึ่งเป็นขุมพลังที่แรงขึ้น เร็วขึ้น ทรงประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม และมีค่า CO2 ต่ำที่สุดในรถระดับเดียวกัน สามารถรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือทำงานควบคู่กับพลังงานทางเลือกอื่น ๆ ในอนาคต พร้อมใหม่ Isuzu 3.0 DDI Max Force ที่มีใหม่ ECM แบบ Multi-Cause โดยมีให้เลือกทั้งใน Isuzu D-Max และ Mu X และได้นำรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลแห่งอนาคต ใหม่ 2.2 DDI Max Force และใหม่ 3.0 DDI Max Force The Force of Future พลังใหม่กำหนดโลก ร่วมโชว์ครั้งแรกในงาน Motor Expo 2024 โดยจำลองบรรยากาศของสนามแข่งรถ พร้อม Isuzu Safety Car และกิจกรรม Max Force 360 Degrees Experience ผ่าน VR มุมมอง 360 องศา เพื่อสัมผัสประสบการณ์ความแรงและเร็วเสมือนนั่งกับนักแข่งรถในสนามจริง นอกจากนี้ยังได้นำ Isuzu X Series 1.9 DDI Blue Power Lifestyle Pickup สายพันธุ์สปอร์ต และรถแต่งหลากหลายสไตล์มาร่วมโชว์ รวมทั้งสิ้น 15 คัน ตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านการพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลของโลก และตอบโจทย์ครบครัน ด้านความอเนกประสงค์ที่เหนือกว่าทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและไลฟ์สไตล์ Great Wall Motor ประกาศราคา GWM Power Saha HEV เริ่มต้น 1.189 ถึง 1.389 ล้านบาท ส่งมอบได้ทันที พร้อมเผยโฉม GWM Way 80 PHEV Executive Extended Edition และ GWM Tank 700 Hi4T มอบโปรสุดเร้าใจกับรถยนต์ทุกรุ่นส่งท้ายปลายปีในงาน Motor Expo 2024 Great Wall Motor ประเทศไทย เดินหน้าตอกย้ำการเป็นหนึ่งในผู้นำด้านรถยนต์พลังงานใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง และนวัตกรรมอัจฉริยะระดับโลกอย่างต่อเนื่องในงาน Thailand International Motor Expo ครั้งที่ 41 ไฮไลท์สำคัญกับการประกาศราคาขาย พร้อมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ GWM Power Saha HEV รถกระบะขุมพลังงานไฮบริดคันแรกของเมืองไทย รวมไปถึงเซอร์ไพรส์พิเศษที่ส่งตรงมาจากประเทศจีนถึง 2 รุ่นจาก 2 segment ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างสูงจากผู้บริโภคชาวไทยอย่าง GWM Way 80 PHEV Executive Extended Edition รถยนต์ MPV อเนกประสงค์ระดับ High-End พร้อมมอบประสบการณ์การเดินทางสุดพรีเมียม และการใช้สอยทางธุรกิจได้อย่างไร้ที่ติ เพื่อเคียงข้างทุกความสำเร็จ และ GWM Tank 700 Hi4T สุดยอดรถยนต์ SUV Off-Road ขุมพลัง Plug-in Hybrid ที่มาพร้อมกับสมรรถนะขั้นสุด ผสมผสานสุนทรียภาพ และความแข็งแกร่งได้อย่างลงตัว สู่การเดินทางอันไร้ขีดจำกัด ร่วมด้วยทัพรถยนต์พลังงานใหม่รวมทั้งสิ้นกว่า 12 รุ่น และโปรโมชั่นสุดเร้าใจส่งท้ายปีที่บูธ Great Wall Motor A05 ณ อาคาร Challenger Hall 1-3 Impact เมืองทองธานี ระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ถึง 10 ธันวาคม 2567 และที่ Partner Store ทั่วประเทศ Mazda เปิดตัวปิกอัพใหม่ Bold New Mazda BT50 ที่แรกของโลก ดีไซน์แกร่งดุดัน สไตล์ญี่ปุ่น สง่างามทุกมุมมอง เครื่องยนต์ใหม่ เกียร์ใหม่ Mazda ออกสตาร์ทกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงปลายปี พร้อมพลิกสถานการณ์โหมตลาดรถยนต์ไทยให้กระหึ่ม เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ 2 รุ่นรวดในงาน Motor Expo ทั้ง Crossover SUV New Mazda CX-5 และ Pick-up รุ่นใหม่ล่าสุด Bold New Mazda BT50 ที่แรกของโลก ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ใส่เทคโนโลยีแห่งอนาคต มาพร้อมกับคอนเซปต์ Dignity into Power พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน ฉีกกฎภาพลักษณ์แบบเดิมๆ เติมความแกร่ง ดุดัน หรูหรา สง่างาม พรีเมียมทุกจุดสัมผัส ตามแนวทางการออกแบบโคโดดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่งดงามและทรงพลัง สมรรถนะการขับขี่ที่เหนือชั้นกับเครื่องยนต์ขุมพลังใหม่ล่าสุด เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตร ให้พละกำลังแรงสูงสุด 163 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด เทคโนโลยีใหม่ล่าสุด สมรรถนะแรงขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แข็งแกร่ง ทนทาน ดูแลรักษาง่าย และเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 3.0 ลิตร ให้พละกำลังแรงสูงสุด 190 แรงม้า สมรรถนะแรง ทรงพลัง สมบุกสมบันพร้อมลุยไปได้ทุกที่ ออปชั่นเต็มคันในสไตล์ที่คนขับปิกอัพยุคใหม่ต้องการ เพิ่มเทคโนโลยีความสะดวกสบาย และความปลอดภัยใส่มาแบบครบครัน ราคาจำหน่ายเริ่มต้นเพียง 700,000 กว่าบาท ในรุ่นขับ 2 แบบยกสูง หรือ SC 2.2 XS High Racer 6MT จองวันนี้รับข้อเสนอสุดพิเศษช่วงเปิดตัว ดอกเบี้ย 1.99% ฟรี ประกันภัยชั้น 1 1 ปี หรือส่วนลดสูงสุด 55,000 บาท และฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า 10,000 บาท พิเศษสำหรับลูกค้า Mazda Family รับฟรีบัตรน้ำมัน 30,000 บาท ผู้ที่สนใจสามารถเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่งาน Motor Expo และที่โชว์รูมมาตรฐาน Mazda ทั่วประเทศ โตโยต้าใจป้ำขนข้อเสนอสุดพิเศษมากมาย พร้อมมอบส่วนลดเพิ่มกับแคมเปญสุดว้าวส่งท้ายปี Toyota Carnival พร้อมเปิดราคา New GR Corolla และ New GR Yaris ครั้งแรกในประเทศไทยในงาน Thailand International Motor Expo 2024 มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และคณะผู้บริหารระดับสูง บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ร่วมเปิดบูธโตโยต้าในงาน มหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 Thailand International Motor Expo 2024 ภายใต้แนวคิด Mobility for Everyone ทุกการขับเคลื่อนเพื่อคุณ จะแสดงรถยนต์โตโยต้าที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นำโดยรถรุ่นใหม่ และอีกหลากหลายรุ่นครบทุก line-up ทั้งยนตกรรมไฮบริด All New Camry และ New Corolla Altis HEV GR Sport รวมถึง King of PPV รุ่นล่าสุด Fortuner Leader S และซีดานยอดนิยมรุ่นพิเศษ Yaris Ativ Nightshade พร้อมพบกับการแนะนำ New GR Corolla และ New GR Yaris ครั้งแรกในประเทศไทย ที่รับจองสิทธิ์จำนวนจำกัดผ่านช่องทางออนไลน์ โดยรถทุกรุ่นมาพร้อมกับข้อเสนอสุดพิเศษ และแคมเปญส่งท้ายปี Toyota Carnival เทศกาลออกรถสุดว้าว ในระหว่างวันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2567 ณ อาคาร Challenger Hall Impact เมืองทองธานี Ford อวดโฉมรถแต่ง Ranger MSRT โดดเด่นกลางบูธพร้อมจัดเต็มแคมเปญสุดคุ้มในงาน Motor Expo 2024 Ford ประเทศไทย ร่วมกับผู้จำหน่าย Ford และ RMA พันธมิตรผู้ดัดแปลงที่ผ่านการรับรองจาก Ford ประเทศไทยเปิดตัวรถ Ford Ranger MSRT โดยการนำชุดแต่งของ MSRT สำนักแต่งรถชื่อดังจากประเทศอังกฤษ มาติดตั้งบนรถกระบะยอดฮิต Ford Ranger ให้มีความแตกต่างอย่างโดดเด่น และมอบประสบการณ์ขับขี่สุดเร้าใจ เอาใจคนรักรถกระบะสไตล์ racing พร้อมจัดแสดงรถกระบะ 4 ประตูยกสูง Ford Ranger XLS รุ่นปี 2024 ที่ปรับลุคใหม่ให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้วยการตกแต่งสีดำรอบคัน พร้อมจัดทำข้อเสนอต่อเนื่องจากแคมเปญสุดคุ้มส่งท้ายปี Ford Expo ให้กับลูกค้าในงาน Motor Expo 2024 ที่บูธ Ford A04 อาคาร Impact Challenger 1-3 เมืองทองธานี และที่ผู้แทนจำหน่าย Ford ทั่วประเทศตลอดช่วงเวลาการจัดงาน ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึง 10 ธันวาคม 2567 มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย ชวนสัมผัสประสบการณ์พิเศษ Mitsubishi e-Motion พร้อมมอบแคมเปญ Mega Deal จัดเต็มส่งท้ายปี ที่งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ชวนลูกค้าร่วมสัมผัสประสบการณ์ Mitsubishi e-Motion พร้อมขนทัพสุดยอดยนตกรรมล้ำสมัย นำโดย Mitsubishi Xpander HEV และ Mitsubishi Xpander Cross HEV ร่วมด้วย Mitsubishi Pajero Sport รุ่นปี 2024 รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ Elite Edition Mitsubishi Triton Athlete Mitsubishi Triton Black Edition Mitsubishi Attrage Smart และ Mitsubishi Mirage Smart ด้วยข้อเสนอพิเศษกับแคมเปญ Mega Deal โปรโมชั่นสุดยิ่งใหญ่ จัดเต็มส่งท้ายปี รับข้อเสนอมูลค่ารวมสูงสุด 160,000 บาท ณ งานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 Honda ส่งท้ายปีชูไฮไลท์ HR-V eHEV ใหม่ และ City Line Up พร้อมรถทุกรุ่นในงาน Motor Expo 2024 บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด จัดเต็มส่งท้ายปี ขนทัพรถยนต์หลากหลายรุ่นครอบคลุมทุก line-up จัดแสดงในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 41 นำโดย Honda HR-V eHEV ใหม่ Honda City Series และ Honda Civic ใหม่ พร้อมด้วย Line Up Full Hybrid eHEV Line Up Turbo อีกทั้งยังจัดแสดง EN1 SUV พลังงานไฟฟ้า 100% และ Honda Civic Type R รวมทั้งรุ่นอื่น ๆ รวมกว่า 10 รุ่น ณ บูธ Honda A08 อาคาร Challenger Hall 2 Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ถึง 10 ธันวาคม 2567 พร้อมไฮไลท์แคมเปญใหญ่ส่งท้ายปีกับ Honda โปรแรงทุกรุ่น จัดเลยไม่ต้องรอ ให้ลูกค้าออกรถได้ง่ายด้วยหลากหลายข้อเสนอพิเศษ ที่แตกต่างกันไปในแต่ละรุ่น ทั้งภายในงาน และรับข้อเสนอเดียวกันได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ ที่ผ่านไปทั้งหมดนะครับก็คือรายละเอียดของรถสวยๆ รถเด่นๆ ภายในงาน Motor Expo 2024 งานนี้นะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 29 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 10 ธันวาคมศกนี้ ท่านใดมีเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ มาดูรถสวยๆ รถเด่นๆ ภายในงานนี้กัน แล้วพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ